เทปเป้นเรน สุดท้ายคือพระอารามเทปเป้นเรนอีกหนึ่งซากพุทธสถานโบราณคดีที่สร้างราวศตวรรษที่ ห้า ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงคาบูลไปทางทิศใต้ในเทือกเขาแซนบูรัก อารามประกอบด้วยเจดีย์ขนาดเล็กและโบสถ์เชื่อว่าสถานที่นี้ถูกลืมไปตั้งแต่ชาวมุสลิมได้เข้ามามีบทบาทในศตวรรษที่ เก้า และถูกให้ความสำคัญอีกครั้งในสงครามโซเวียตอัฟกานิสถาน ปัจจุบันตกอยู่ในรายชื่อสถานมรดกโลกที่มีความเสี่ยงต่อการถูกทำลาย หนึ่งร้อย อันดับแรกของยูเนสโกร่วมกับพุทธศาสนสถานอื่นๆในอัฟกานิสถาน นอกจากนี้เทปเป้นเรนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกของหลวงจีนซวนซางเช่นกัน ซึ่งท่านได้เยี่ยมชมวัดแห่งนี้หลังจากที่เดินทางกลับมาจากอินเดียอีกด้วย และจาก หก สถานที่ที่กล่าวมาทั้งหมด ก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่อย่างเทปเป้กาฟิริยัตที่มีข้อมูลน้อยมากนะครับ